มา รับเข้าหนึ่งใบครับ มาดูนี่มาดูนี่ เอ็งปิดประตูให้พี่แป๊บนึง โอ้โห นี่ห่อชุดคลุมมาเลยเหรอลูก ชุดคลุมชุดคลุม ชุดคลุม โอเคชุดคลุมคือมีหน้าที่กันกระแทกเนาะได้ครับโอเคมาผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห อันนี้เราไม่ต้องซักให้เขาเนาะชุดคลุมไม่เกี่ยวกับเราเนาะ <laughs> วางนี้ก่อนนะครับ มาดูนี่นะ อ่ะ อ๋อโอเค ใบนี้คือสกอร์เปียน ปัญหาของเขาคือแบบนี้เห็นไหมมีมด มดอะครับ พอเวลามันเข้าไปที่หมวกแล้วอะครับมันจะไม่ได้อยู่ที่นวมนะ มดเนี่ยมันจะไปอยู่ที่โฟม ดูนะมดตัวนี้ยังเดินอยู่เลยแล้วมดน่าจะกัดคันด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน พี่ไปทำอะไรมาวะเนี่ยผมขออนุญาตแบบนี้ครับผมขออนุญาตรื้อก่อนเลยนะครับ ของหมวกเพิ่งเข้าถึงเลยแล้วทีนี้เราต้องการรื้อละเพราะเราเป็นห่วงเรื่องของโฟม ถ้ามดมันไปเจาะโฟมอะครับ การ support ของโฟมหมวกกันน็อกมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เดี๋ยว รื้อแล้วดูก่อนเลยมันถึงโฟมไหม ตอนนี้ครับช่วงหน้าฝน สิ่งมีชีวิตบางอย่างครับรังเขาถูกทำลายโอ้โหคุณพระ อ่ะเห็นจุดนี้เนาะเห็นไหม เห็นไหมอ่ะโอเคครับ เย็ดโดของจริงเป็นลังเลย <laughs> ลูกพี่ โหกูยังไงต่อวะเนี่ย ทีนี้มันไปอยู่ในโฟมใช่ไหมเนี่ยลูกอุ้ย อ่ะมารีบแกะรีบไปเอางี้ เอางี้ครับผมรื้อตรงพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมรื้อให้ดูก่อนว่าโฟมข้างในมันยังได้หรือเปล่า ผมต้อง จัดการ เพราะไม่งั้นนะครับมดพวกนี้มันจะมาทำรังที่นี่อีก โอเค มดอยู่ใต้นี้นะ เอ็งเสียบ steamer ที ต้องเคลียร์ด้วย steamer นะครับ อ่ะจ้ะ เอางี้เอางี้เอางี้ ชุดนี้ผมไปเอาโบเป่าก่อน อันนี้ผมต้องเอาออกไปข้างนอกร้านก่อนเพราะไม่งั้นครับมันจะลามไปที่อื่นในส่วนของผมโอเคงั้นเดี๋ยวมาดูกันต่อ เอา ดูมดเนี่ยมดไต่ออกมาตลอดเลย มด มีแต่มดเป็นลังเลย นี่ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่ เห็นไหม โอ้ย ดูดิ โอ้โหย โอเค พอแล้ววะ มีมดนะ เข้าไปแค่นี้พอ ปูอัดไป มีตู้หยอดเหรียญด้วยพี่
ทิ้งเลย
สองทางเลย คือทำเป็นห้องใหญ่ มา รีบอีกแล้วใบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรมแค่สปานะครับ ก็คือเรารื้อซักนวมใหม่นะครับ แล้วก็มีมดขึ้นเนาะ เอ็งค่าวานเปิดรังผึ้งให้ที พอดีแล้วเราค่อนข้างรีบแล้วก็ไม่มีที่นะ ตอนนี้นะกำลังอินสตอลอีก2ใบ นะครับ ภายนอกครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำความสะอาดและลงแว็กให้นะครับ หมวกก็จะฉ่ำๆขึ้นมาประมาณนี้นะครับ รอยมันไม่ได้ลบนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำโปรแกรมอื่นนะครับ แล้วก็นวมด้านในครับ รวมถึงตั้งแต่ซักแล้วก็เราไปโอโซนให้ด้วยจ้ะ โอเค งั้นสกอร์เปียนวันนี้ผมปิดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ